น่ากลัวมากๆครับในอนาคตสำหรับภาวะเงินเฟ้อ ซึ่งตอนนี้มหาเศรษฐีทั่วโลกออกมาพูดหมดแล้ว นะครับ ออกมาพูดกันหมดแล้วว่ามันจะนะครับหนักหนาสาหัสและยาวนาน นะครับ ภาวะเศรษฐกิจถดถอยในคราวนี้ ภาวะเศรษฐกิจซบเซาไม่พอ ยังกลายเป็นภาวะเงินเฟ้อที่รุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ด้วย เรียกได้ว่ามันเป็นมหาวิกฤตที่เราจะได้เจอในชีวิตนี้นะครับ เพราะฉะนั้นอย่างเดียวครับที่จะสามารถเอาชนะเงินเฟ้อได้ ทุกคนก็รู้ดีครับ คือการลงทุนนั่นเอง แต่กลายเป็นว่าคนจนส่วนใหญ่ก็มีความคิดที่ว่าต้องรวยก่อนนะ แล้วค่อยไปลงทุน รอให้รวยก่อนแล้วจะไปลงทุน นะครับ แต่ผิดถนัดครับ แนวความคิดที่ถูกต้องก็คือลงทุนครับ แล้วจะรวย คือเงินที่เราเก็บมาเนี่ยนะครับ ที่หามาตลอดชีวิตเนี่ย มันค่อยๆลดค่า มันค่อยๆลดค่าลง มันไปสู่การไร้ค่านะครับ ลงทุกวันทุกวันแบบที่แบบที่เราไม่รู้เนื้อไม่รู้ตัว และมันเป็นแบบนี้ไปตลอดเวลา ทุกท่านเชื่อไหมครับว่าต่อให้ท่านเนี่ยวันนี้มีเงินเก็บสักร้อยล้าน บอกโอ้เรารวยแล้ว นะครับ มีเงินเก็บนะครับ ในธนาคารหนึ่งร้อยล้านบาท แต่ท่านเชื่อไหมครับว่าภายในเวลาแค่ยี่สิบปีเนี่ยมันจะมีมูลค่าเหลือแค่สิบล้านบาท จริงครับทุกท่านครับ มูลค่าสิบล้านบาทภายในยี่สิบนะครับ ถึงสามสิบปีอย่างช้า ทุกท่านครับ บางคนก็บอกว่ารู้นะครับ พยายามแล้วนะครับ ที่จะไปลงทุนเล่นหวย หวยนี่โอกาสถูกเนี่ยยากมาก แต่คนนี่ก็ยังไปเล่นกันอยู่ เพราะว่ามันเหมือนกับการเอาเงินไปทิ้งเนี่ยแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลย เพราะโอกาสถูกที่ง่ายที่สุดคือเลขท้ายสองตัวครับ มีโอกาสถูกแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ เลขท้ายสามตัวมีโอกาสถูกแค่ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ คือสี่ในพัน โอกาสถูกรางวัลที่หนึ่งคือหนึ่งในล้าน เรียกได้ว่าเหมือนทิ้งเงินแน่นอนนะแทบจะร้อยแทบจะล้านเปอร์เซ็นต์เลย นะครับ แต่บางคนก็กระโดดครับ ในช่วงภาวะโควิดเนี่ย โอ้โห คนไม่รู้จะทำอะไรนะครับ ทำมาหากินไม่ได้ เติบโตมากครับ ก็คือตลาดหุ้น คนเปิดบัญชีนะครับ เอ่อ ไปซื้อหุ้น โอ อาร์ หุ้นตัวใหม่ หุ้นอะไรกันเต็มไปหมดเลยครับ แต่จริงๆแล้วกลายเป็นว่านะครับ คนส่วนใหญ่ทั้งหมดเลย แทบจะทั้งหมดเลยนะครับ คนรวยในตลาดหุ้นเนี่ยน้อยมาก น้อยพอๆกับนะครับ ตลาดหวยเลยครับ ทุกท่านครับ เชื่อไหมครับ เผลอๆเนี่ยจะน้อยกว่าด้วยซ้ำ เป็นตลาดที่โหดมากๆ จนหลายคนเนี่ยเขาจะพูดกันเลยว่าไม่ใช่ตลาดหลักทรัพย์นะ มันเป็นตลาดลักทรัพย์เลย ท่านลงทุนไปเนี่ยรับประกันได้ว่าท่านมีโอกาสติดดอยสูงมาก นะครับ เพราะว่าท่านไม่รู้กลไกนะครับ ที่เขาวางไว้ วันนี้ผมก็เลยจะมาพูดกับทุกท่านว่า หลายคนเนี่ยเป็นเหมือนผมไหมครับ คือหลายปีที่ผ่านมามันรู้สึกท้อแท้ท้อถอย มันรู้สึกว่ามีแต่โปรเจกต์ที่หลอก มันมีแต่โปรเจกต์ที่ลวงโลก มันมีแต่โปรเจกต์ที่แบบ นะครับเราไปช่วยให้เขาเนี่ยรวยอย่างเดียวเลยสุดท้ายบางทีเขาก็พอรวยแล้วเขาก็เลิกกลายเป็นว่าเราเนี่ยนะครับเสียเวลาฟรี ทุกท่านครับผมอยากจะบอกว่าคำหนึ่งที่วันนี้ผมรู้จักแล้วผมมีความสุขที่สุด นะครับก็คือคำว่า ดาว ครับ Decentralized Autonomous Organization ซึ่งเป็นระบบที่ท่านกำลังจะฟังอยู่เนี่ยแหละครับและคำคำนี้ท่านไม่เคยเห็นองค์กรไหนมีมาก่อนบนโลกนี้ นะครับไม่เคยเห็นมีนะครับในประเทศไทยที่สร้างธุรกิจระบบดาวมาก่อนอย่างแน่นอนและ